สวัสดีครับ ผมนายวิริยะชื่นกลิ่นจากภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับโปรเจกต์ของผมนะครับ ที่มีชื่อว่า Smart Home Control by the Language นะครับ โปรเจกต์หลักๆของผมสามารถควบคุมไฟฟ้าภายในบ้านด้วยแอปพลิเคชัน หรือว่าเสียงของเราที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมพัดลมปรับระดับพัดลมได้นะครับ สวิตช์พัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ โดยที่พัดลมสามารถใช้ได้ปกติ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดกาน้ำร้อนได้ครับ หลักๆของผมจะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับการเข้าออกประตูนะครับ โดยที่เราสามารถควบคุมผ่านเสียงได้นะครับ เสียงพูดเราที่เป็นภาษาไทยได้เลย ต่อไปผมจะมาลองสาธิตวิธีการใช้งานหลักๆ เมื่อเราอยู่ในห้องนะครับ เวลาเราพูดคำสั่งว่ามดแดง เปิดไฟทั้งหมด
รับทราบค่ะบอส
ตัวฮาร์ดแวร์กับตัวนี้จะ detect กับเสียงเรานะครับ แล้วก็สามารถสั่งการคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าให้เราได้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ ต่อไปผมจะสาธิตเกี่ยวกับคำสั่งในการเปิดพัดลม พัดลมของผมสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับนะครับ ก็คือมีเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม แล้วก็สามารถสั่งปิดพัดลมได้นะครับ อันนี้จะเป็นสาธิตในการเปิดพัดลมเบอร์ สาม มดแดง เปิดพัดลมเบอร์ สาม
เปิดพัดลมเบอร์สามแล้วค่ะ
อันนี้จะพัดลมก็จะติดนะครับ แล้วก็เวลาเราจะสั่งให้มันปิดพัดลมนะครับ เราก็พูดคำสั่งว่ามดแดง ปิดพัดลม
พัดลมแล้วค่ะ
พัดลมก็จะปิดนะฮะ ต่อไปก็จะสาธิตในการถามอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ มดแดง อุณหภูมิตอนนี้
อุณหภูมิตอนนี้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ความชื้นเท่ากับ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะบอส
มันก็จะตอบเป็นเสียงให้เราครับ ต่อไปจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่ผมพัฒนาอยู่ ตัวนี้นะครับสามารถ control สวิตช์ไฟนะครับในบ้านได้หมด แล้วก็มีไฟห้องน้ำไฟห้องนอน แล้วก็สวิตช์เปิดปิดพัดลมในบ้านนะครับ จะเห็นนะครับว่าจะมีปุ่มหมดเลยนะครับ ก็จะมีปุ่มปิดพัดลม แล้วก็เปิดเบอร์ สาม เบอร์ สอง เบอร์ หนึ่งนะครับ เวลาเรากดมันก็จะลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเขียนไว้ แล้วก็จะมีกราฟแสดงปริมาณการใช้ไฟนะครับแบบเรียลไทม์จะมี voltage power current นะครับ มีให้หมดเลยครับ นี่ที่ผมเขียนไว้นะครับครับผมหวังว่าโปรเจกต์ผมจะต่อยอดไปในเชิงธุรกิจผมจะต่อยอดไปในแนวแบบออฟไลน์นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับใช้โปรเจกต์ผมนะครับในการสั่งเปิดปิดพัดลมเปิดปิดไฟในห้องแบบนี้นะครับ เพราะผมคิดว่าในยุค ห้าจี แบบนี้นะครับโปรเจกต์ ไอ โอ ที ที่เพิ่งเข้ามาแรงในสมัยนี้นะครับทำให้บ้านเราใช้ไฟได้สะดวก ผมก็หวังว่าโปรเจกต์ของผมนะครับสามารถเอาไปใช้ในบ้านเรือนให้คนทั่วไปใช้ได้ครับ พี่หวังว่าน้องๆทุกคนที่เห็นโปรเจกต์กันแล้วนะครับจะชอบนะครับ ขอแนะนำน้องๆทุกคนนะครับมาเรียนที่มหาลัยเทคโนโลยีมหานคร เพราะที่นี่นะครับสอนทั้งไม่ว่าจะเป็น robot แล้วก็แขนกลโปรเจกต์เสียงเหมือนของพี่นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์เจ๋งๆกว่าพี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่นี่นะฮะที่มหานครครับ